แต่ว่ากันสิเห็นก็
แกงหน่อไม้ใส่
ออกไหนเขา
สิรู้อยู่
ปลาแดกอึ่งพะนะพี่น้อง
อยู่นำกันละเดี๋ยวนี้
อัน
แต่หมู่นอนท่านก็ว่ามันรู้จักเบิดอยู่กันเพื่อนกัน
ตะกี้มันขายปลาทูอยู่นี่อยู่ตลาดนี่
เพราะว่าอันยายยายลี่บอกว่าเอ้าทายไปให้อีอันให้อีนางเบิ่งดู
ในในห้องเรียน เออ
ว่ามันเป็นจังไดกับบักอันกับบักเด่น
เออ
เออ
ต่อกันแล้วมีเนาะ
อีตุ่มเลยบอกว่า เอ้า
ต่อกันแล้วมี
ข่อยนี่ข่อยเอาเนี่ยปู่ย่าข่อยฮักเบิดแหมภาษาอีนางแหม
นั่น คุณ
เออพุ่นแหล้วโอ้ยมันเว้าให้เว้าคัก
ไอเด่นสิมา มันบ่กล้ามาซ้ำ
เอ้ยบ่ได้มาเทียเทียบซ้ำข่อยเด้พุ่น
บักเด่นบ่มาซ้ำ
ยายสายโอ้ยเว้าบักคักข่อยเว้าเลยอย่างยาย
อืม อืม
อืม
นี่
อืม
อีตุ่มไป เอิ้นมาเดี๋ยวนี้ตัวว่าซั่น
อืม
บักเด่นเลยบอกว่าเอ้ามึงอยู่เดี๋ยวนี้มึงอยู่ไสตุ่มอยู่เซเว่นมึงมาแหม่เออเดี๋ยวกูสิไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
เออ
โอ้นี่บ่
พูนเด้
สิมาเห็นไทเฮา
อืม
เออ
ไม่เห็น
อืม
มันมามันสิเห็นแต่เฮาซื่อๆมันเลยบ่กล้า
เออ
ที่
เออ
มันมาบ่บักเด่น
มาตัวขี่มอไซค์มาอีตุ่มมาพุ่นพุ่นพุ่น
มาตัว
จอดโฮมซ้ำสาพุ่น
มันบ่กล้าเข้า
มันยัง
มันบ่เข้ามามันเห็นข่อยกับยายลี่
มาบ่
มันยังโทรเงินอีนางอยู่เนาะเดี๋ยวนี้
เออ อืม อีหลี
เอ้ยเขาหลอกลวงค่ะ
อีหลี อืมยายลี่ล่ะบอกเพิ่นข่อยเป็นผู้ทายไว้
มาเล่นนั่นบ่
คอยทายบอกทาย
นั่นอีตุ่ม
อืม
อ๋อเดียว
ไว้
บักเด่นลูกพ่อใหญ่อันที่อ้วนนั่นล่ะ
อืม อืม
มันยังคบอีนางอยู่หั่นนะ
สมัยตะกี้เขายังเห็นมันหัว
เอา ข่อยเป็นไผเดี๋ยวนี้
ซ้ำบักแข้งน่ะ
เสี่ยวพญเดิน
โตอันอีหยังนี่เอ้า
ข่อยบ่ว่า
อืม
โอ้ยยาข่อยฮักข่อยเบิดทุกคนแหมภาษาอีนางพู้นแหล้ว
ดอก ข่อยลืมข้าวว่ามันอยู่ในใส่
แม่อีเตยว่าแม่อีเตยเว้าคำนี้เลยเด้อ
ข่อยลืม
อืม
นุ่งสูงขาสั้น
ภาษาอีนาง
มื้อนั้นมันแนะนำข่อยว่าเอี้ย
อืม
เสี่ยวพญเดินเสี่ยวพญเดินกับเสี่ยวไข่เฮือนดอก
นี่แฟนน้องว่าซั่น มื้องานนเรศวรมื้องานเขาไปรับแหม
อืม
มันแนะนำข่อยว่าผัวไหมข่อยก็ว่าผัวใดนุกก็คือลูกลูกบ่บ่คุ้นตานะว่าไป
อีพูดเลยอีเขี้ยนุ่งส่งผีพ่อใหญ่เดือผี
อืม
ถามอีสูเด้อว่าบัดนี้เด้อ
มันมันแนะนำข่อยอยู่มื้อนั้นข่อย
โอ้
เบิ่งเอา
ก็บ่รู้ว่ามันเอาผัวใหม่ผัวเก่าน่ะก็เลยบ่กล้าทักมัน
ผมว่าเห็นอะไรตัวตัวตัวไปมีมีแหนม
บัดนี้อันยายนวลเพิ่นสิจำเงินเซ็งเงินมื้อใด
เพิ่นเส็งเรียบร้อยแล้ว
เอาพวกเจ้าอยู่ไส
ว้าย
เขาเรียบร้อยแล้วนี่
บ่ที่แรกเว้าเว้ากันอยู่นี่ว่า
บ่ให้พ่อใหญ่ไผเอาไปโลดเขาบ่ได้ว่าดอกยามนั้นค่อยมาเอา
บ่เข้าใจอยู่
บ่ว่าเราพาเราไปแทกไปวัดไปหยัง
ที่แรกเว้ากันว่าแม่น ว่าแม่น
เพิ่น
หั่นล่
พี่
บ่วัดเหมาขายเลยแหม
ะ ก็เราพาไปเลาะไปหยังหั่นแหม
มันก็ต้องมีเขต
เออก็ให้พ่อใหญ่ไผเอาไปโลด
เออบ่ได้นั่นดอก
มาใส่มาสวยจักบาทจะว่าเขาบ่เอา5บาท10 บาทเด้
ไอ้พวกก็ซื้อมาเนี่ย
เออบ่ได้โน่นนี่นั่นดอก
ป้าดเอี้ยเจ้าขึ้นมาหาหน่อไม้เด้อทุกข่อยสิหาให้กินเด้อ
เออตัวแก้ตัวนี้เนี่ย
แล้วเบิ่งซื้อปลาบ้านอันนั้นมากินเด้อเด้อ
เออตัวแก้ตัวแก้เออตัวแก้ตัวนี้
เออ
ปลาบ้านขาม
บ้านธาตุว่าน้ำขาวเนาะ
ฮะ
ปลา
ปลาอิหยัง
ปลากับสมปลานั่นน่ะ
ติดกันใหญ่ยายซิมข่อยให้บักบุดข่อยถ่ายรูปส่งบักบุดเบิด
บ้านขามนั่นน่ะ มันถูกไหม
แต่
มื้อนั้นย่านี่พาข่อยไปบ้านหิน
คือพ่อใหญ่ไผ คือพ่อใหญ่
ให้ข่อยแว่ลง
โอ้ยก็อยู่ห้วยเดียก็เท่อกัน ราคาเดียวกัน
เอ็ดน้ำเนี่ยเขาเขา
บ่แม่น
บ่แม่น
โอ้ยก็ถามใส่กันแล้ว
น้ำเนี่ยเขาเอิ้น น้ำเนี่ยเขาเอิ้นเอียงก่อน
น้ำปลาน้ำอิหยัง
แต่คันคือข่อยนี่สิว่า
โอ้เคียนอยู่ทั้งเคียนพุ่นบ่
บ่
ข่อยเอา
เจ็ดสิบ
บ่บ่
ข่อยสิเป็นจั่งซี้
บาทได้บักหลายหนึง
เพิ่นตัดสิไปให้เฮา
อื้อน้ำเนี่ยเขาจำ
ตลาดบ้านธาตุน่ะ
อืม
อ้างเดียว
มันแพงส่ำกันกับห้วยเดียข้อยถามมาแล้ว
บ่เอาให้เดียวจัง
เจ้า
นี่ห้วย
สั่งเอาเงิน
ฮะ
เต้เต้ข่อยบ่เข้าตลาดหอยเดียจักเทื่อ
มาให้ซื้อ พูดอีกแล้ว
มันส่ำกัน
อายจน
เพราะว่าที่ข่อยบอกที่เจ้าฟังหอบหอบเงินมาปะ
มันส่ำกันข้อยเคยซื้ออยู่พ่อข้อยมักเขาก็สิว่ามันส่ำกันข้อยขึ้น
หอบเงินมาปะ สี่แสน
อ่าไม่ได้ตัดสินคนตายไปแล้ว
มาห้วยเดียข้อยก็ถามมันเท่อกัน
ปลาอห
จบ
บ่แม่นบ่แม่น
ย่างว่า
ข่าวเลย
ตัวเดียวนั่นเจ็ดสิบ
เติ้งถามว่าแม่กันเฮาเอาสองแสน
ห้าสิบบาทส่ำนี่ล่ะ
บ่แม่น
ตายแล้วจบบ่ต้องเข้าถึงมัน
ก็ให้แม่รีไปให้พ่อใส่
ข่อยซื้ออยู่หัน
น้ำนั่นก็เป็น
เอ๋
ข่อยซื้ออยู่
น้ำหยัง
น้ำน้ำ
หัน
บักไฟของ
น้ำน้ำอัน
เปียก
โอ้แต่มาหูมื้อ
ของคมมี
น้ำ
เช้านี่
แล้วไฟนั่นนั่นนะ
เคียน
เฮาซื้ออยู่
บ่
โอ้น้ำ
ตลาดบ้านอันนั้นสมปลาทงนั่นเท่าใดบ่ตัว
เอ่อ พองหนีบ แม่นบ่
บ่ที่นั่นมาอีก
ใหญ่ๆ
สามสิบห้าสิบ
บ่รู้เด้อบัดนี้
ปากดีไอ้ปากกล้าขาดอ่อนเลยบ่ต้องเข้า
เพียดสิ ตัวใหญ่ๆสองตัวปลา
มันสิ
เอาแก้วมา
ตะเพียนใหญ่
กินแม่
ตัวละเจ็ดสิบ
บ่น้ำหยังดอกแม่ผมจำบ่ได้น้ำ
เขาสิบอกไปอยู่ดิ
ตอนนั้น
ดอกนี่ล่ะ
บ่ลูก
แล้ว เยอะ
ตัวละเจ็ดสิบ
เอาเรามามัน
บ่
แต่
เอา
มีสอง
ว่า
แก้วมา
ตัว
เป็นผู้เชี่ยวชาญมาไทย
เจ็ดสิบบาทน่ะ
เออ
มีบ่เขาก็ขายแพงเบิดเดะล่ะ
ไทยเนี่ยต้องเป็นพระพุทธเจ้าใหีญ่ที่สุดในโลกนี้
ม ซื้อมาแล้วแหม่กับปลานิ่นตันหัวเจ้าซื้อเจ็ดสิบบาทมันบ่ปี
ไอ้ได้ก่อน
อาจจะมัน
เหมือน
น้ำหยัง
ตายไปแล
ปลานิ่นที่เขา
ไว้ว่า
้ว
คั่วตันหัว
ห้าสิบค่ะคุณพี่
บักไฟนี่เหยียบโลกอยู่
ตลาดบ้านขามนะมี
ห้าสิบบาทตลาดบ้านขามไหมเย้
อยู่บักไฟหาจันทร์ไป้
โอ ยข้อยก็ละว่ามันของมันแพงเท่อห้วยเดียนี่ล่ะข้อยเคย
ไอ้ไอ้
บ่แพงเท่าหวยเดือ
ไปถาม
เฮซี
ตลาดบ้านขามบ่แพงเท่า
ไอเดียแพง
พัฒนา
หวยเดือ
โอ
เบิด
เอาเสือนะ
้
ของ
เย้
เมื่อนั้น
แอฟริกา
บ่แพง
สร้างอันลูกไผ่เรา
น้ำน้ำ
บักไฟนี่
ซื้อมาสองตัว
เดี๋ยว
เป็น
ร้อยหนึ่ง
โอ้ยก็น้ำพองหนีบเท่านั้นล่ะน้ำใส่อีก
ลูกไผ่ข่อยแห้งคัก ลูกไผ่ข่อยแห้งไข่เว้ย
เออ
ผู้สูงขึ้นไปเห็น
ตัวใหญ่สุกแล้วเด้
ปลาไหลซ้ำนี่ล่ะข่อยสิมาคั่วอัน
สีเขาว่า ข้าเลยจ้า
น้ำ
ตาก
ข้าเลย
ใส่อีก
แดดๆอยู่เนี่ย
จ้าบักบักไฟต้นนั้น
มันสิมีเขาสิเอิ้นน้ำหยังดอก
หาโลพุ่น
เมื่อคืนลูกไผ่ยุ่ยโทรหา
น้ำ
ละ
ยาเด้
พะเนียง
นี่มันก็โทษ
เออ
สิว่ายาบ่
นี่
เออเพิ่นเนียงเพิ่นเนียง
ไป
มันว่าหยังโอ้ยขาดยา
พะ
อืมแม่นแม่น
สายเลยว่าซั่น
พะเนียงพะเนียงมันก็น้ำมันบ้านเนาะก็เลย
มันวางสิ
เอ้
บ่เว้าถึง
มันขึ้นยาข่อยมา
นี่ล่ะ
สู้เสือเข้าเนี่ยมีหลาย
บัดนี้อะ
เออน้ำเนียง
แต่ว่าอั่นปลาส้มมันแพงคือกันกับห้วย
หลายคนเนี่ย
บัดนี้
เดียนั่นล่ะเท่อกัน
เขาเจ้าไฟกันเลย
เขาไปเอามาแต่พองหนีบคือกันเท่อกัน
กูก็เอายาสายมาแทน
เรื่อง
บัว
ว่า
โอ้ย
ข่อยเลย
ข้อยอยู่หั้น
อยู่นั่นมันเจ็ดสิบอยู่นี่มันร้อยหนึ่ง
หัวอยู่มึงอย่าเมาข่อยว่าสิล่ะ ลูกชายข่อยไปพัฒนาหน้าได้มื้อ
เท่อกันล่ะ ไทบ้านข้อยไปเอาพอง
เตี้ย
อ้อมบ้านป้อมอะไร
หนีบมาขายก็แพงคือหยังนี่โตส่ำนี่น่ะ
อ่า
บักไฟเราเนี่ยบ่แม่นบ่แม่นสามกับ
ห้าสิบบาท
ใหญ่
บักไฟเกอรี่
เอาเอาเอาเขากิน
ตัวเดียว
อิหยัง
แล้ว
น่ะห้าสิบบาท
อีก
ไป
บักไฟนั่น
เอลี่บ่อยู่จะเทียนเลย
เราเราเกอรี่เกอรี่เกอรี่
ไอ้ซาลี่เอา
เอาว่าบ่ยกเทียนนั่นอี
เคยบ่นั้นเกอรี่บ่
มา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 
ซออีนี่
ที่ว่าเดือดหัวเนี่ย
เอาชนชนชนเชียดเชียดเชียด
บักไฟนี่นี่
โอ้ยหู
พู้นน่ะ
บักไฟ
จักว่าใหญ่
ซนเหล้าขาว
เกอรี่เลย
นวลมากข่อยก็สิ
กัน
เกอรี่เลย
เออ
โอเคค่ะ
มาได้มาฝาก
ซนเหล้า
หูจักว่าใหญ่
เจ้า
ขาวกัน
มากข่อยสิเอาหน่อ
ได้
เอามามามา
ไม้ไว้ได้ใหญ่
นั่นหนู
เอาพ่อเปียก
สองถุงปุ๋ย
โอเค
เตี๋ย
พุ่นแม่
เราบ่กิน
พ่อเปียก
เอา
เรากิน
กินแล้วเนาะ
มาให้เจ้ามามามาตำมาตำยายนวลเจ้า
ตายแล้วหรอบ่
ผู้ใดกินเบียร์สิงใหญ่ข่อยเอี้ยเอี้ยยกเอี้ย
บ่หลายกินเบียร์
อาเชียดเชียด
โอเคค่
ช้าง
มันบ่มีสร้าง
ะเอาช้างได้ยังไงสิงนะเนี่ย
เออ
มันบ่มีสร้างแล้วเลยเอาสิงมา
แต่ว่ากิน เหล้าบ่ได้
ร้านพยาบาล
เขาว่า
กินเนี่ย พยาบาลบ่เปิดกับบ่มีงานหรอครับ
โอเคค่ะ เมื่อไหนเอี้ยดมไปจังได
เอาละมา
ไปแล้ว
ตายแล้วไหม
ฮะ
ไผ
ตายแล้วตายสุดละ
ไป
ไผตาย อันนี้เอามา
เย่ดม
เอาอีหลี
เอาตายแล้วบ่
ตายอีหลีนี่บ่เอาข่อยคือบ่รู้
บ่เป็นตายอีหลีแหล้วตายอีหลีแหล้ว
กับผู้ใส่คือกันได้บักทิดสม
จะไปยังเวียน
ตีกันก็ไปที่
ตีน
ป้าเตี้ย
สมเนาะตะกี้เนาะ
ตีนยันไอ้ทิดสมลงเนาะ
เอ้า
เขาว่ากันมันมีสามกอกสามกก
ไม่ตาย เอ้าอันนี้ก็โมโหคือกันดิ
เฮาก็บ่รู้
บ่ฮู้
อย่างนั้น
ตายแล้ว
แล้วเนาะ
ตาบ่เจะเด็ด
มาตายอยู่วังน้ำขาวบ่ยายนวล
คนน่ะแต่สามกอกก็คือคือตำนาน
แม่น ใกล้สิตายค่อยเอามาล่ะ
ไอ้บักไอ้บักไอ้
มันมี
บ่ฮู้
มาได้บ่กี่มื้อก็
อะ
ไม่เกลี่
ตาย
ผู้กองมาฮะ
เกลี่
แต่ว่าเลาก็เว้าได้อยู่
โอ้ย
เกลี่มึง
เขาเอิ้นไปเป็นประมุขผู้ยุทธาลากลางบ้านเจ้าคนนั่นไปเนี่ย
ไปไปก่อนเข้าไป
กู
บอกเขา
ไปแน่นะ
สิเถียง
ว่า
กูสิเถียงไอ้ผู้กองกูอยู่
เรื่องเป็นสารวัตรเลยเนี่ย
ก็บอกว่าลูกน้องอยู่
ผู้กอง
อีตู้วางสิล่ะ
นี่
ตำนานเขามีสามก๊ก
เบิ่ง ไอ้
แต่ว่าเกอรี่พูดภาษาบางเหมือนบักเกอรี่ว่าไง
เมียผู้กวางวางสิไปว่อนแต่อีสายอยู่หันเด้อแม่ห้างแม่ไม้ไปว่อนอยู่หันเด้อว่าซั่น
นั่น
ไม่ว่าเลย
อีตูมมันกินเหรอเด้เนี่ยไอ้าย
ฮะ ตุ่มเติน
เอ้า
อืมไปไป
เบิ้ง
อีตูมมันกินแล้ว
เจ้าไป
เขาว่าอะไรมันก็ดีตัวเนาะ
เจ้าว่าเป็น
กูเคยสามกกเนาะตอนนี้เรื่องเกอรี่มึงให้ไม่ได้ต้องเป็นเกอรี่เลยเกอรี่เกอรี่
เป็นตาสั่งบ่ ไอ้าย
ไปว่อนซะ
มึงเจ้าเป็นตาสั่งบ่ซื้อตาอันนี้มาให้
ไอ้ก็สิบอก
เกอรี่แดก
คือเบียนไม่กูตัน
นี่เป็นคู่แม่นสะดวกไว้ต่อกันนี่
เขาบอกว่าบ่ต้องซื้อแหวนซื้อกลมเลย
โอ้ยจะไปเป็นจะไปเป็น
อย่ากินตัวใหญ่น้อยก็น้อย
ถ้าซื้อแหวนมาไม่มีคน
บ่ได้กินแบน
ตอนแรกมันกิน
คารหา
บ่ได้แม่นคู่ก็บ่ได้กินแบนเนาะ
เจ้าซื้อกลมตัว
สูอยู่ในสามก๊กสูรัวเกอรี่
กินแม่นของออกเลยเฮ้า
ยายหนู เพิ่นจังมาใส่อันนี้คือกันกับก้อยกัน
อ่าพยายามแม่ใจเย็น
โอเคแต่ว่าพกกวาง
ว่าน
จะไปศาลากลางบ้านรถ
นึงคนกินแล้วพกกวางนี่เขา
พยายามแม่
มันเป็นจังไดโทรมาบอกให้ข่อย
บ่กินดอก
สิไปแล้วเด้
มันกลัวที่บอกที่ว่ากูไปยืนตรงกลางไง
เราสิไปเฮ็ดบุญวัดพุ่นเด้
ไปไปไปฮะ
เอ้าเจ้าพาแม่ยายนวลเมียง่ายบ่ทั้งเด็ดโดนแม่ยายนวล
บักเดือไปให้บักเดือไป
เอาเนี่ย
เด้
พอแล้วเราเรียนน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข่อยก็ได้
เดี๋ยวคุยกันจักหน่อยก่อน
มาเยี่ยมพ่อใหญ่อ่างอยู่
เออ
บ่แม่นลูกไผ่ข่อยบ่
ไอ้เท่าน้ำมา
แต่ว่าเขาก็เป็นเอ่อเขาเอิ้น
ได้หมด
แม่ผู้ใดล่ะ
ว่าสาร
ไปนั่งไปนั่ง
พ่อใหญ่ไผ่
กิน
น้องไปน้ำเนี่ย
ไปเบิ่งดู
กูต้อง
ไป
เอา
กันหา
ไปน้ำกัน
ลูกบ่แม่บักบักโอบักโอบักโอ
ไปน้ำเด้อ
โอเค
ไปน้ำ
บ่เดี๋ยว
ไว้เข้าห้องน้ำแป๊บนึงเข้าห้องน้ำแป๊บ
เอาเข้าไปเด้ตรวจแม่ยายนวล
ไปไปโพสเด้อ
นึง
ใหญ่เจ้าคือบ่ยก
เอาแล้วสูมาสมผสมกันมึงก่อน
อันยกอยู่
ไปเห็นน้ำกินน้ำที่หลานนี่นะ
กินแล้วกินเบียร์มึงได้เปรียบหมูเด้
อันเจ้ากินบ่ปลาแดกเอื้องน่ะ
กูนั่งกูอีก
มันแซ่บบ่ใหญ่
ไม่เยี่ยเจ้าเราไป
แนวมักต้อง
เราหมักนะ
ข่อยห่อ
บ่ได้กิน
ว่าเจ้า
ให้เอาบ่
จักเทื่อได้กินนำแต่อั่นยายแปง
เอาเอาเอา ไปมาห่อไปห่อ
ตา โดนแล้ว
ข่อยห่อให้เนาะเอาบ่
ไป ไปไปไป
หน่อไม้ข่อยบ่มีเด้
ให้พวกตัวลงกันเลย
น้องไม่ข่อยมีอยู่คนอะไร
มีหน่อไม้ถุงอยู่เฮียนกันทั้ง
หลาย
พอ
เทิง
หลาย
เรื่อง
เอาไปให้เราเนี่ยทั้งเฮียน
อยู่น้องไม่ข่อย
เอ้า
เดี๋ยวพวก
หอยอยู่
ก็สิ
เราว่าสิขอ
ตาตาหลัง
บ่มา
สองตองข่อยให้หาตองสามตองพุ่นน่ะ
มาอยู่สิมาอยู่สิมาใหม่อยู่
อือ
แล้วขอสอง
อันทั้งเฮียนไปหอยอยู่อันซุ่มมันน่ะ
เอ้ยก็ได้
เออ
เอาจักถวงเราถาม
เอาไปติ
โอ้จักถุงก็เอาโลดเขาบ่ได้แพงแค่เที่ยก็เฮ็ดไว้ซื้อ
ลูกข่อยคือกันว่าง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 นี่ข่อยให้หมูได้อนี่
เบิ่งดู
บางงุยมากข่อยก็ให้บางงุยเนาะ
เอาให้เราเนี่ยอัน อันแม่ยายนวลเนี่ย
ไม่เอาเด้อดูดี
เคยกินเคยอยากนำกันเนาะ
หมูกินเราบ่ล่ะบอกว่า
สลี
ยังกับเจ้า
ยายนวลมาหา
สันมาเอาหยัง
น่ะท่าน
กันกัน
สลี
อิหยัง
ไอ้สันมาเอาหยังก่อน
มาเด็กดู
โอ้บ่ไอ้สันเมาแล้วเนาะ